สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับมื้อนี้ผมสินำหลักหน่วยล่างมา เอฟ ซี ได้รับชมสำหรับงวดที่ผ่านมาผ่านเข้ามาสองสูตรครับเนาะ แล้วก็สิมีสูตรใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกสองสูตร เป็นสี่สูตรครับเนาะสำหรับงวดนี้นะ ก่อนไปรับชม หลักหน่วยล่างก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่งสูตรแรกที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วสูตรนี้ก็นำลงเป็น งวดแรกนำลงช่องเป็นงวดแรกนะครับนะสถิติอยู่ที่ สิบสามงวด ครับเดินมาแล้วสิบสามงวดนะครับเนาะ งวดที่สิบสี่นำลงนะครับเนาะนำลงช่องเป็นงวดแรก งวดที่ผ่านมา สองตัวล่างออกไปที่ สี่หกนะครับเนาะ สี่ หก นะครับ สำหรับสูตรนี้ อ่าแล้วหลักหน่วยล่าง ก็คือเลขหกนะครับเนาะ เลขหกกลับมาเป็นงวดแรกที่นำลงนะครับ งวดแรก มางวดแรก ที่นำลงช่องที่เดิน ตอนลงนะครับ ย้อนหลังอ่า สิบสามงวดครับเนาะย้อนหลังสิบสามงวดครับมา สิบสามงวดซ้อนๆครับเพิ่งเดินเป็นงวดแรกครับละ สำหรับ งวดต่อไปอ่า ที่เป็นงวดที่ สิบห้าถ้าเดินต่อละจะเป็นงวดที่สิบห้าจะเดินต่อไหม วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ เราสิใส่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็บวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งครับตามตำแหน่งครับละ มีค่า x ตัวที่สองครับมีหกตัวครับละ แต่มีค่า x ตัวที่สองบวกสองครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับละ หลักหมื่นอ่าหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเลขศูนย์ แล้วก็สิบและหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือสี่กับหนึ่งครับ สี่และหนึ่งนะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าอ่ะได้ตัวเก่าครับละ ได้ตัวเก่านะครับ ห้า หก หกแล้วบวกสอง ก็จะเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ จะเดินต่อหรือไม่ นะครับนำลงช่องเป็นงวดที่สอง นะครับนำลงเป็นงวดที่สอง ขอให้ เดินต่อ เดี๋ยวที่มาเบิ่งสูตรที่สองที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วครับละนะครับ สูตรที่สองสูตรนี้ก็ สถิติอยู่ที่สิบงวดนะครับ เดินอยู่ที่สิบงวดไม่มีค่า x สำหรับตัวนี้นับเรียงหกตัวครับละ นะครับนับเรียงหกตัวไม่มีค่า x ใดๆนะครับ เริ่มเดินแต่งวดที่ออก เจ็ดเก้านะครับ เดินมา ถึงงวดล่าสุดนำลงเป็นงวดแรกนะครับ สี่ห้า อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับละที่นำ ลง งวดที่ผ่านมาสี่หกนะครับ เลขที่ออก สี่หก สูตรนี้ก็ ผ่านนะครับ ผ่านมาที่หลักหน่วยแถมหลักสิบมานำพร้อมนะครับ แถมหลักสิบพร้อมนะครับเนาะสำหรับงวด ที่ผ่านมานะครับ แถมหลักสิบด้วยงวดที่แล้วก็มาครบคือกันนะครับ งวดนี้ก็มาครบนะครับเนาะ งวดก่อนก็มาครบนะครับแปดเก้านะครับเนาะ มาครบสามงวดแล้วนะครับ แต่ว่า อ่า เฮาอ่านำเป็นหลักหน่วย ตามนี้ เอฟ ซี มาเป็นงวดแรกครับเนาะ เอามาเบิ่งวิธีคำนวณครับสำหรับสูตรนี้ก็วิธีคำนวณบ่ได้ยากครับเนาะ เราสิใส่หลัก สิบของรางวัลที่หนึ่งบวกแปดคงที่ครับ หลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับ สี่บวกแปดครับ หรือแปดบวกสี่ก็ได้เพราะว่ามีสองตัวบวกกันก็ได้แบบใดก็ได้นะครับ แปดบวกสี่เป็น อ่า สิบสองอ่าแปดบวกสี่เป็นสิบสอง ได้สอง นับเรียงไปเลย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ย ได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดจะเดิน ต่อหรือไม่ ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่ สิบสอง สำหรับสูตรนี้ ครับนำลงเป็นงวดที่สองครับ นำลงเป็นงวดที่สอง งวดที่แล้วมาที่เลขหก งวดนี้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับเนาะ ครับตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรที่สาม สูตรที่สามนี่เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เพิ่งจะเดินแปดงวดนะครับ เพิ่งจะเดินแปดงวดเป็นแต่ว่าเป็นสูตรน้อยตัวนะครับเป็นสูตรสี่ตัวครับ แคบลงมาอีกนะครับเนาะเป็นสูตรสี่ตัวนี่จะเดินต่อหรือไม่ งวดแรกครับนะผมยังบ่ได้วงครับหลักหน่วย ก็คือเลขเก้าครับนะครับ ก็ที่เดินมาแบบนี้ครับนะงวดที่สอง เอาเลขเจ็ดครับ มาที่เลขเจ็ด งวดที่สามมาครับ เลขศูนย์ งวดต่อมาอ่าเลขสอง ครับ งวดต่อมาอีกเลขหนึ่ง ครับ งวดต่อมาเลขเก้าครับเนาะครับ กำลังเดินดีครับไม่ไม่มีค่าเอ็กเลยครับเดินเรียงอย่างเดียวครับ งวดต่อมาอีกเลขหนึ่ง งวดล่าสุดเลขหก ครับ กำลังเดินดีครับละ กำลังเดินดีนะครับ เดินมาแล้วแปดงวด ครับ เดินมาแล้วแปดงวดขอ อ่าท่าสีให้เรียบร้อยนะครับละครับสูตร จะได้เห็นชัดเจนตำแหน่งที่เดินนะครับเนาะ ครับ ถ้าแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ถ้าบ่โดน เพราะว่า ถ้าเราก็จะได้เห็นชัดเจน สวยงามนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณครับ วิธีคำนวณสูตรนี้กับว่าหลายครับใส่ตำแหน่งเดียวเลยแต่ว่าบวกกันสองครั้งนะครับ เขาจะใส่หลัก พันของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับหลักพันของรางวัลที่หนึ่ง หลักพัน ก็คือเลขเจ็ดครับหลักพันก็คือเลขเจ็ดครับเนาะครับ เลขเจ็ดบวกกันสองครั้ง เจ็ดบวกเจ็ด ครับ คือกันกับงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วก็เป็นเลขเจ็ดนะงวดนี้ก็เลขเจ็ดที่เก่าก็จะได้ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ ได้สี่ห้าหกเจ็ดครับในตัวเก่าครับเนาะเจ็ดสองสิบสี่อ่ะเจ็ดบวกกันเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้สี่ สี่ ห้า หก เจ็ดนี่ครับตัวใดจะมานะครับเนาะตัวไหนจะมาเนี่ยครับสังเกตเบิ่งว่า ตั้งแต่งวดที่ออกสี่สองนะครับเขาที่เดินอยู่ในตำแหน่งสามตัวนี้นะครับ ครับตำแหน่งนี้เขาเดินแค่งวดเดียวนะครับเนาะตำแหน่ง อ่าแถวแรกเขาเดินแค่งวดเดียวเท่านั้นเขาที่เดินอยู่ในสามตัวนี้สังเกตเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ขยันอยู่ในสามตัวนี้ระวังหาหกเจ็ดนะครับเนี่ย จะเดินขยันอยู่นี่ ตัวนี้ จะเดินต่อหรือไม่ สำหรับสูตรนี้ นำลงเป็น งวดแรกให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะเนี่ย ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่เก้า ถ้าเดินครับเนาะเนี่ย งวดที่เก้าสถิติแปดงวดนะ จะเดินต่อหรือไม่ครับเนาะ ครับ ขอให้เดินขอให้เดินครับตัวเลขน้อยๆครับเนาะครับ กำลังเดินดี เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรที่สี่ สูตรที่สี่ก็เป็นสูตรสี่ตัวเหมือนกันนะครับ สูตรสี่ตัวเหมือนกัน งวดแรก เลขเจ็ดเนี่ยครับ สถิติก็เจ็ดงวดสูตรนี้เพิ่งเดินมาเจ็ดงวดนะครับ อ่าสถิติ เจ็ดงวดตัวเลขตัวเลขหน่อยๆนะครับกับว่ามีค่าอีกคือกันนับเรียงคือกันครับ อ่างวดต่อมา เลขศูนย์ งวดต่อมาเลขสอง งวดต่อมา หนึ่งครับเลขหนึ่ง งวดต่อมาเลขเก้านี่ครับ กำลังเดินดี งวดต่อมาอีกเลขหนึ่ง งวดล่าสุดเลขหก ครับ ตามนี้ครับตามนี้เลยครับ ตามนี้เลย ขออนุญาตทาสีอีกคือเก่า ครับ ไม่ทาไม่สวย ทาแป๊บเดียวนะครับละ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเบิ่งวิธีคำนวณเลยนะครับละ สำหรับอ่ะวิธีคำนวณ อ่ะสูตรนี้นะครับละ สูตรนี้ เราสิใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็ อ่า หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับเนาะเนี่ยผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็น ที่เรียบร้อยแต่ว่ากลับมาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับเนาะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ครับเนาะ ครับบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ ครับศูนย์ศูนย์เนี่ย หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขแปดครับแปดแปดครับเนาะบวกกันอย่างละสองครั้งครับ สี่บวกสี่ อ่าสี่บวกสี่เป็นแปด อ่าศูนย์ไม่ค่าครับเนาะ สี่บวกสี่เป็นแปดแปดบวกแปดเป็น สิบหกได้หกหกบวกแปดเป็นสิบสี่ได้สี่ ได้ตัวเก่า ได้สี่ ห้า หก เจ็ดครับ ได้ตัวเก่าแล้วเนาะจะมาให้เห็นหรือไม่ครับ อ่ะก็คือ อย่างเช่นว่างวดที่ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ อ่ะก็ได้ตัวเก่าซ้ำๆแต่ว่าเขาก็เดินตัวใหม่ครับมาตัวใหม่ครับเนาะครับ อย่างเช่นสองงวดนี้ อ่ะเขาบวกแล้วเขาได้เหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่างวดต่อมาเขามาตัวอื่นครับกับว่าในงวดนี้ อ่ะ ได้ซ้ำๆเหมือนเดิมแต่ตัวไหนจะมาครับเนาะครับในนี้เลยครับเนาะ สี่ห้าหกเจ็ดตัวไหนจะมาครับเนาะ ความน่าจะเป็นครับ นำลงครั้งแรกครับเนาะ นำลงสองเป็นครั้งแรก ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่แปดครับสถิติเจ็ดงวดครับเนาะ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่แปดครับ ขอให้เดินต่อครับเนาะ เราสิว่าเบิ่งทุกๆสูตรที่ผมได้นำลง เอฟ ซี ได้รับชม ทั้งสี่สูตรสองสูตรนี้เป็นสูตรเก่าครับเนาะ สองสูตรนี้เป็นสูตรเก่าแต่เฉพาะสูตรเก่าเขาที่ชนกัน แค่ห้ากับหกนะครับแค่ห้ากับหกเท่านั้น เนาะเฉพาะสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วเนี่ย สองสูตรสองสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ชนกันทั้ง อ่าสี่ตัวเลยนะครับสองสูตรนี้ได้ตัวเลขคือกันนะครับ ได้สี่ ห้าหกเจ็ด แล้วก็มาชนสี่ห้าหกเจ็ดสูตร เก่าอีกสูตรหนึ่งแต่ว่าห้ากับหกนี่ชนสี่สูตรเลยนะครับ ห้ากับหกนี่จะชนสี่สูตรเลยนะครับนะครับ แต่สี่ห้าหกเจ็ดนี่ชนสามสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็จะเอาทั้งสี่ตัวนี้แหละ นะครับ สี่ห้าหกเจ็ดครับละ คือหลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดครับ หลักหน่วยล่าง งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับละ เอฟ ซี ครับ งวดประจำวันที่ สิบหกครับ ทับแปดทับหกเจ็ด หลักหน่วยล่างครับเนาะ เอฟ ซี ชอบอ่าตัวใดก็พิจารณาเบิ่งครับเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงครับเนาะ อ่าแต่ว่า ถ้าถามผมว่าอ่า ตัวใดอ่า ติดดับแน่คือ สี่กับหก เนาะ ครับ สี่กับเดี๋ยวผมเขียน อ่าขีดกันแบบนี้ครับละเป็นช่องๆไว้ ตัว อ่าที่ ที่ไม่ติดดับก็คือ อ่าเลขห้า และเลขเจ็ดเนี่ยไม่ติดดับแล้วละไม่ติดดับหลักหน่วย ระหว่างสี่กับหกก็ติดดับก็ติดดับแต่เลขดับจะเอาอยู่หรือไม่ก็ ไม่รู้ไม่ทราบเพราะว่า ห้ากับหก ชนทั้งสี่สูตรนะครับชนทั้งสี่สูตรเลย นี่ครับเลขหกจะเอาอยู่ไหมนะครับ ครับ ชนเด่นด้วยเดี๋ยวจะลงเลขเด่นให้ เอฟ ซี ได้รับชมเป็นคลิปที่สองในวันนี้เลยครับละคลิปต่อจากคลิปนี้เลยครับละ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยครับเด้อที่ได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรอดีตเดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งก่อนนำไปใส่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ